มาดูเรื่องของการฝึกเขียนข่าวประชาสัมพันธ์แล้วก็การถ่ายภาพกันหน่อยค่ะ ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้มีการจัดโครงการฝึกอบรมในการบันทึกภาพและการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ พลตำรวจโทณัฐ สิงห์อุดมผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการฝึกอบรมการบันทึกภาพและเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนประจำปีงบประมาณ 2566 ที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเขตพญาไทกรุงเทพมหานครในโอกาสนี้ค่ะพลเอกเทิดศักดิ์ดำขำประธานที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้กล่าวถึงความร่วมมือกับตชด.ในการนำเสนอข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงภารกิจต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยการฝึกอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-9 กุมภาพันธ์เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจากทุกภูมิภาครวม 70 นายด้วยกันโดยมีคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกทั้งนี้ค่ะเพื่อให้ผู้เข้าร่วมรับการอบรมนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการในการบันทึกภาพการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์โดยสามารถออกแบบและสร้างสรรค์งานเขียนเพื่อการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆได้อย่างถูกวิธีและเพื่อเป็นการฝึกทักษะการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานด้านการฝึกบันทึกภาพและการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆได้อย่างถูกวิธีและตรงตามกลุ่มเป้าหมายด้วยการฝึกปฏิบัติในการเขียนข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์และการบันทึกภาพด้วยค่ะ